ต้มหน่อไม้ถ้ากินกับตำบักหุ่งจ้า เนื่องจากว่ามันหม้อใหญ่เกินไปจักหน่อย มันก็เลยเดือดช้า แต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็รอได้เนาะ เอ่อ ต้มหน่อไม้ไผ่กิมซุงเด้อพี่น้องเด้อ ต้มถนอมอาหารไว้ ถ้าแกงก็ได้ ถ้าซุปก็ได้ ถ้ากินกับตำบักหุ่งก็ได้ ต้มใส่กระดูกหมูก็แซ่บพี่น้อง มีไว้ดีกว่าบ่มีเนาะ มีไว้ดีกว่าไม่มี ต้มหน่อไม้สองหม้อแล้วเด้อ ต้มหน่อไม้สองหม้อแล้วเด้อ ทานสิเบิดแล้วจะพอดีหรือเปล่าเนี่ยนะ เออคงพอดีอยู่หรอก อืมอืมอืมนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้งานเวียกหลาย อ่ะพวมจะเดือดแล้วพวมเดือดแล้ว หม้อบักใหญ่เลย อ่ะกำลังเดือด ต้มเดือดแล้วประมาณสัก ยี่สิบนาทียกลง ไปล้างในน้ำเย็น แพ็คใส่ถุง รีดอากาศออก เอาน้ำตาลใส่ถุงละหนึ่งช้อนโต๊ะที่ก้นถุง เพื่อว่าน้ำตาลเขา น้ำตาลทรายเขาจะได้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ หน่อไม้เราก็จะเก็บได้นานไม่เน่าเสียนะคะเพื่อนค่ะ เริ่มเดือดแล้วหม้อนี้เยอะ ใช้ใช้เวลาจากเดือดไปอีก ใช้เวลาจากเดือดไปอีกสักยี่สิบนาทีนะคะเพื่อน ก็เอามาได้